และลำโพง HORN นะคะ Avantgarde และ Burmester นะคะ พบกับคุณน็อตสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
เขาบอกว่ามาโชว์แบบจัดเต็มแน่นอนว่าอลังการมากอยู่ด้านหลัง น้ำเสียงเป็นอย่างไรบ้างคะในห้องนี้
บางเบาแต่ทรงพลังครับ
บางเบาแต่ทรงพลังเนี่ยบางเบาเหมือนเอวดิฉันเลย
<laughs>
<laughs> เอาละค่ะ คุณน็อตคะงานนี้ BAV High End Show 2025 ซึ่งวันนี้เป็นวันแรกวันที่ 6 ค่ะ
ครับ
มิถุนายนนี้เราอยู่ที่ชั้น 11 ถูกไหมคะ
ใช่ครับ
ห้องคุณน็อตอยู่ที่ไหนนะคะ
1119ครับ
1119เอาล่ะคุณน็อตเรามาพูดถึงเรื่องลำโพงคู่นี้กันบ้างดีกว่า
ที่เปิดโชว์อยู่ณ
เริ่มเลย
เวลานี้นะครับ
ค่ะ
คอนเซปต์เราเลือกก่อนเลยคือ Black Magic
Black Magic
ใช่ อย่างแรก
ว้าว
เลยถ้าพูดถึงเนี่ย เราไม่ค่อยเห็น Burmester สีดำ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็เลยเอาสีดำมาโชว์
ค่ะ
ซึ่งพอดีก็จะเข้ากับลำโพงสีดำ
อ๋อ
ซึ่งลำโพงนี้ก็เพิ่งออกใหม่เหมือนกันของ Avantgarde ในซีรีส์ของ Colibri
ค่ะ
ครับ ซึ่งเขาก็จะมี sub มาด้วย 18 นิ้ว
แต่รูปร่างเขาดีมากเลยนะคะ
ใช่ครับ เขาจะเน้นในเรื่องของดีไซน์แล้วก็เสียง
ดีไซน์และเสียงแน่นอน การดีไซน์ของลำโพง HORN ที่มาแบบนี้ มันต้องให้พลังเสียงที่สุดๆอยู่แล้ว
ใช่ แต่ดูไม่เยอะนะครับ จะดูแล้วสบายตา ถ้าสังเกตดูแล้วก็จะจัดบ้านได้แบบสวยเลย ใช้ชุดนี้
อยู่ตรงไหนก็ลงตัว
สวยๆ ใช่ครับ
ราคาล่ะคะ
โอ้ กระทัดรัด เหมือนตัวลำโพงครับ
เกิน
อันนี้คือตัวละ 150,000 บาท
โอ้มีคนโทรมาซื้อลำโพงแล้ว ตัดสายไปก่อนค่ะมาขายแค่เฉพาะในงาน
<laughs>
<laughs> บอกให้เขาเดินมาที่งานนะคะ
ครับ
ค่ะ
เมื่อกี้คนเยอะมากครับเข้ามา
ใช่เข้ายากมากต้องรอคิวนะคะ ค่ะคุณน็อตต่อเลยค่ะ
ใช่ ครับ เพราะว่าสิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ยที่เราให้เห็นดูเนี่ย นี่เป็นครั้งแรกที่เราเอา sub 18 นิ้วนะครับ มาวางโชว์ให้เห็น
ค่ะ
คำถามหลายคนที่เข้ามาในห้องนี่เลยคือ เอ๊ะ ตัวนี้วางเฉยๆหรือเปิด
เปิด
ใช่ เราเปิดครับ
เปิด
เราเปิด เพราะนั้นคืออยากให้มาฟังว่า sub 18 นิ้ว บวกกับลำโพงบวกเครื่อง Burmester
ค่ะ
ซึ่งซีรีส์ทั้งหมดเนี่ยมาจากเยอรมันทั้งหมด
ค่ะ ก็คือทั้งหมดเนี่ยไม่ได้แค่ตั้งวางโชว์นะคะ แน่นอนว่าเราใช้จริงทั้งหมด
เราใช้จริงทั้งหมด
ใครที่อยากจะชมพลังเสียง แล้วมาเป็นเซตแบบนี้ ต้องมาที่งาน
ใช่
BAV High End Show ค่ะ
แล้วห้องนี้กล้าที่จะให้คุณเล่นเองด้วย
ให้เล่นเองเลยเหรอคะ
เข้ามานั่งแล้วคือ connect โดยตรงจากมือถือของคุณฟังเพลงได้เลย
โอ้โห
ครับ
ค่ะแล้ว stream กับ
ใช่ เพราะว่า Burmester ตัวนี้เป็นซีรีส์ 232 นี่ก็เพิ่งออกมาเหมือนกัน แล้วมาในงานเปิดตัวในงานนี้งานแรกเลย
เหรอคะ งานแรกเลยเหรอคะของ
ใช่ทั้งเซตนี้คืองานแรกเลย
ทั้งเซตนี้คืองานแรกนะคะท่านผู้ชมที่ประเทศไทย
ใช่คือ ซีรีส์ 232 เนี่ยจริงๆเขามีอยู่แล้ว แต่ในรุ่นใหม่เนี่ยเขาจะมีในเรื่องของสตรีมมิ่งหรือว่าการพากย์ต่ออะไรทั้งเนี้ยอยู่ในตัวทั้งหมดเลย
ค่ะ ค่ะ อ๋อ
เพราะฉะนั้นเราไม่ต้องไปวุ่นวายในเรื่องของหาซอสหาอะไรละก็คือตัวเดียวจบต่อ
ค่ะ
ได้เลย
มีอะไรจะฝากท่านผู้ชมทางบ้านอีกบ้างไหมคะสำหรับตัวนี้
ผมว่า แค่ได้มาลองสัมผัส แล้วก็จะทราบว่า
ค่ะ
Avantgarde กับ Burmester เนี่ยครับมันจะให้ความสุนทรีขนาดไหน เพราะว่าเป็นเรื่องที่ยากที่เราจะหาชุดอย่างนี้ในการฟังครับ แล้วคุณจะทราบเลยว่าแบบเฮ้ยมันสนุกหรือว่ามันฟินขนาดไหนอะไรเงี้ยครับ
สำหรับคนที่เล่นเครื่องเสียง high-end ก็จะรู้จัก Avantgarde อยู่แล้วแหละ
ใช่
ใช่แต่ว่าคุณจะได้สัมผัสหรือเปล่า
ครับ ถูกต้อง
อันนี้คือต้องมาที่งานนี้เท่านั้น
ครับแล้วหลายคนเนี่ยที่ถ่ายรูปไปลงในสื่อลงโซเชียลเนี่ยก็จะสงสัยในเรื่องของ
ค่ะ
sub 18 นิ้วจะเป็นยังไงนี่ 18 นิ้วเลยนะครับ
ใหญ่นะคะ
ใหญ่
คือปกติ sub มันจะส่วนใหญ่บางคนเห็นอะ sub ในลำโพง sub ในอะไรก็จะไม่ค่อยสนใจเท่าไหร่แต่พออันนี้แบบ sub อยู่ด้านนอกตั้งอยู่ตรงนี้เลย
<laughs> ใช่
เราก็มาชมกันได้
แต่พอนั่งปุ๊บนี่คือ sub ละลาย เพราะห้องนี้พร้อมละลาย sub ด้วย
ละลายไปเลย sub อย่าพกเมียมานะ <laughs> เดี๋ยวจะไม่อนุมัตินะคะ
<laughs> ครับเพราะเมื่อกี้คือนั่งฟังเนี่ยก็ทุกคนก็ ฟังกัน หลายเพลงต่อคนต่อท่านอะไรอย่างเงี้ยแต่เราก็สนุกดีเพราะว่างานนี้คือเราก็เหมือนให้ได้ใช้จริงเลย
ได้ค่ะต้องขอบคุณคุณน็อตคุณน็อตมีอะไรจะฝากถึงผู้ชมทางบ้านให้มางานวันนี้เพราะว่างานเรามีแค่วันที่6ถึง8นี้เท่านั้น
วันนี้แค่ sample พรุ่งนี้มีทีเด็ดอีก
ค่ะ พรุ่งนี้มีทีเด็ดมีอะไรแอบบอกได้ไหมคะ
ใช่ครับ พรุ่งนี้น็อตจะเปิดในตัวของ Avantgarde Zero รุ่นนี้
โอ้โห
รุ่นนี้นะครับที่เห็นเนี่ย นี่คือรุ่น iTron
ค่ะ
เป็นรุ่นพิเศษจริงๆแล้วเมื่อหลายปีก่อนเนี่ยที่น็อตออกงานที่เนี่ย
ค่ะ ค่ะจำได้
ทำประวัติศาสตร์เอาไว้ว่าขายในงาน6 คู่
โอ้โหหนูมีส่วนแบ่งไหมคะ
<laughs> อันนั้นเมื่อหลายปีก่อน
โอ
นั้นเรากำลังย้อนกลับเข้ามาให้คุณได้ฟังซึ่งซีรีส์เนี้ยมันเปลี่ยนแปลงจากครั้งที่แล้วที่เราขายไป
้ ค่ะ
ตัวเนี้ยมันจะเป็นแอมในตัว เพราะฉะนั้นพรุ่งนี้เราจะเห็น Burmester ครับ
ค่ะ Burmester
ต่อเข้ากับลำโพงตัวนี้เลย
ก็มาชมกันละกันนะคะสำหรับงานนะคะวันที่ 6 นี้นะคะศุกร์เสาร์อาทิตย์ 6-8 มิถุนายนนี้งานอยู่ที่ชั้น 11 ชั้น 3 อย่าลืมนะคะไปที่ชั้น 3 แล้วก็ชั้น 11 และชั้น 9 ก็มี 3 9 11
ครับ ใช่โอ้โหหลากหลายมากเลยนะงานนี้
เริ่มตั้งแต่ 11 โมงจนถึง 3 ทุ่มนะคะที่ Bangkok Marriott Marquis Queen's Park สุขุมวิทงาน BAV High End Show ขอต้อนรับทุกคนค่ะขอบคุณนะคะคุณน็อต
ขอบคุณมากครับขอบคุณนะครับ
ค่ะ